นายอำเภอมื้อนี้แม่
อำเภอไหม
ผูกแขนเอาบัตรไหมครับพี่น้อง
สวัสดีค่ะมื้อนี้อยู่กับช่องนุชซี่ ชาแนลนะคะ คือเก่าคือเดิมพี่น้องมื้อนี้เช้าวันที่สิบห้านะคะสิบห้ามกราคมนะคะ อันนี้ก็แต่งตัวเสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้บอสก็แต่งตัวเสร็จแล้วเหมือนกันนะคะ เพราะว่ามื้อนี้เฮาจะไปรับแม่ยุ้ยพี่เอแล้วก็น้องน้ำตาลนะคะ พี่น้องออกจากโรงพยาบาลมื้อนี้นะคะ พี่น้อง อันพี่เอก็นอนบ่หลับตีห้ากะอันทักมาหาหนูสินอนบ่หลับว่าจะแห้งไดสินอนหลับว่าซั่นเพิ่นตื่นเต้นสิได้กลับบ้านนะคะ พี่น้องโทรมาแต่เช้าพุ่นแม่ยุ้ยก็โทรมาแต่เช้าว่าอีอ้วนมึงแล้วไปมึงแต่งหน้าไปว่าซั่น มึงแต่งกันหน้ามึงอย่ารีดผมเด้อมันจะดนเพิ่นว่าว่าซั่น แม่ยุ้ยก็โทรวิดีโอคอลมาเมื่อเช้านี้ขึ้นหน้าแล้วเรียบร้อยแล้วพี่น้อง อันเพิ่นแต่งหน้า พร้อมกับเลยนี่ยามได้สิมาเพิ่นว่าซั่นหมอเขายังบอกว่าเสร็จแล้วนะคะว่าซั่นอันนั้นเขาอยากให้ไปแล้วหรือเปล่านี่ว่าซั่นแม่ยุ้ยว่าเขาอยากให้กลับบ้านแล้วว่าซั่นคุณหมอนั่นนะ ฟ้าวมาว่าซั่นแม่ยุ้ยว่านะคะ ตอนนี้ลูกก็เลย แบบว่ารอบอสไปเอารองเท้าอยู่นะคะ บอสเพิ่นแต่งตัวแล้วแล้วไปกับบอสบิ๊กสองคนนะคะ เพราะว่าบอสเพิ่นสิเอาของไปให้ตัวแทนที่ยโสนะคะ ไปให้ดีลเลอร์นะคะ ตัวแทนเพิ่นสิเอาทองแล้วก็เอา สินค้านี่แหละ เอาไปให้พี่บีบี้ที่ยโสธรนะคะ ตอนนี้ก็สตาร์ทรถรอบอสแล้วนะคะ จะไปรับแม่ยุ้ยกันนะจ๊ะ นะคะมื้อนี้นะคะ ตอนนี้กับสตาร์ทรถรอบอสกันเพราะว่าอากาศมันร้อนนะคะ แล้วก็อุ่นเครื่องรอนะคะ เดี๋ยวมื้อนี้ก็จะเป็นคอนเทนต์ไปรับแม่ยุ้ยพี่เอแล้วก็น้องน้ำตาลนะคะ พี่น้อง ก็จะไปสองคนนี่แหละ อันแม่นก อันนี้ค่ะแม่ บอจ้าลงข้างล่างเหรอแม่ ไปรองเท้า บอสเพิ่นไปหาเรื่องรองเท้ากันว่าซั่นแต่งตัวแบบรอพี่น้องมื้อนี้บอสเฮาแต่งตัวรออีหลีนะคะพี่น้อง เพิ่นก็เลยว่าจะไปหารองเท้าให้ใส่ให้เหมาะสมกับร่างกายก่อนว่าซั่นเพิ่นว่า ตอนนี้ลงไปแล้วนะคะ เดี๋ยวบอสก็ขึ้นมาแล้วก็จะออกพร้อมเดินทางกันเลยนะคะ ไปสองคนพี่น้องโอเคนะคะ เดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศให้ดูเรื่อยๆนะคะ ว่า ทำอะไรกันบ้างนะคะ วันนี้ไปถึงไหนกันบ้างนะคะ โอเคค่ะพี่น้องเดี๋ยวเราเดินทาง go to ยโสธรกันเลยจ้า แล้วนะคะ เต็มขั้นเลยพี่น้องของหลายอีหลีข้างล่างก็เยอะนะคะ แล้วกระเป๋า สี่ใบห้าใบ <laughs> มารักษาโควิดจ้า โอเคพี่พี่เอนี่นอนบ่หลับแล้วพี่
หาแล้วค่ะพี่น้อง โอ้ยปตีซี่เราหนูสิ
ตีหาก็มานอนคุยกับหนูสี่เสยอยู่ โอเคนะคะ แล้วก็จะเดินทางกลับบ้านกันจ้า ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ ไปพี่น้องได้เวลากลับบ้านกันแล้วนะคะ ข้างหน้านะคะ
เพื่อนว่าหลับคือเห็นกลุ่มหัวส
น้องน้ำตาล
สวัสดีค่ะ
องนอกหลับ เอาคิวอย่างเขาเป็นสั่น
ของใครอะคะ
ผมมีผมมีสอเขียนคิวติ
แม่ยุ้ย
ของพี่ของพี่นะ
แม่ยุ้ยนะคะ
ผมมีสอเขียนคิว
ของพี่นุช
เอาล่างออกดูบ่
เอาแล้วออกให้แน่
มีพี่เอข้างหน้านั่งสองคนนะคะ
ไปว่าง เอาไปข้างหลัง
ตอนแรกนึกว่าแม่ยุ้ยสินอนเตียงไง
เป๋าเด็กเป๋าต้องพูดนี่ได้ป่ะ
อุ้ย
เดี๋ยวลงไปส่งเขาก่อน
เอามันคือเป็นแบบนี้ช่วยด้วย
อะอย่างแม่
จะไผสีนอน
เอากระจักแล้ว อันนี้เรากำลังจะกลับบ้านกันนะคะ
เออเออเจ้าของในเดี๋ยว
โอเคนะคะไปเดินทางกลับบ้านกันจ้าดีใจปะ
โมแล้วนะดีใจค่ะดีใจมาก
สื่อเส้น
นี่ยิ่งอยากกลับก่อนเพื่อนนะคะ
เบิ่งหน้าพี่เอดีใจด้วยบ่หลับ เลิศอีหลี ให้ซอยเศร้าทุกคนนะจ้าวันเฮาโอเคค่ะเดินทางกันต่อกันนะคะถึงแล้ว
เย้
น้ำตาลได้อะไรน่ะ
ได้อะไรก็ไม่รู้อ่ะ
ใครเอาให้พี่วินเนอร์เหรอเน่ ก็ว่าอยู่เอ้าก็ไปเห็นยางมาหาน้องตอนแรกไปได้แท้ไปเอาพวงมาลัย
นึกว่าจะได้อะไรกลับมา
สอสอเหรอเนี่ย ตกพักไหม ตกพักไหมสอสออ่ะ อันนี้น้องวินเนอร์มาแล้ว อันนี้ของน้ำตาลหมดเลยใช่ไหม
ค่ะ
แล้วทำไมก็ให้อยู่
ตอนนี้ก็เราสื่อขนของนะคะพี่น้องขนของลงก่อน
ไม่
แล้วก็นุชก็จะไปส่งแม่ยุ้ยที่บ้านสวนนะคะออกไปบ้านสวนเหมือนจังหน่อย
อันนี้เอ็นทางให้ไม่ยุ่ยเป็น
อันนี้ให้แม่ยุ้ยอันเบิ้งขนมโจกครับโจกพี่น้อง
ขนมทุกคนขนม
เดือดอยู่เด้ ขนมเยอะมาก
ขนมหนูสั่งเซเว่นมาแต่กินบ่ได้เพราะว่าไอ
อันนี้เพื่อขาเสื้อแล้วได้พี่น้องอยู่โรงพยาบาลเพื่อสีจุ่มจุ่ม
อันนี้น้องไปทัศนศึกษามา
อุ้ยวินเนอร์น่ารักจังเลยถือของเสื้อน้องพอดีเลยกำลังแซวว่าเอ้าเนอไปเดินไปไหนวะเมื่อกี้วะ โอเคนะคะเดี๋ยวดูขนของก่อนด้วยค่ะพี่น้อง ล่าสุดเพื่อนได้ขันมา
มึงมาหลายใช้ทางอันแมวเลย
อันอันเดี๋ยวไว้หน้ามาแม่
มันจังบ่มีแมงวันว่าสันเขาว่า
อันนี้มาหอดแล้วนะจ๊ะ มาถึงแล้วแม่ตอบเพิ่งจะได้
เป็นจังไหนเศร้าคักละไว้ล่ะ
เศร้าแล้วแม่เศร้าเศร้าป่ะนี่
เศร้าเบิดทุกคนได้เด็ก
เพิ่งได้อันคันมาพี่น้อง
กำลังมา
ไฟผูกแขน
ไปกินนี่เลย
กินนีละ
แอบไหม
ก็เลยสิกินเขานะคะเดี๋ยวหนูสิไปขนของลงให้แม่อยู่ก่อนนะคะกับพี่เอกนะคะ พี่เอเลยรับมานำทางเด้อว่าหันเด้อ รับเสยนุ่นยืดไหล รับแบบรวดเร็ว อันนี้คุณมีผลไม้ของแม่ยุ้ยมีกระเช้ามีกระเป๋าสองใบนะคะโอเคนะคะพี่น้องเดี๋ยวนุ่นจะขนของก่อนนะคะขนของเสร็จแล้วนะคะ อันจะเอาไว้ข้างหน้าห้องแม่ยุ้ยนะคะเพราะเสื้อผ้าต้องไปขาเสื้อแล้วก็ซักก่อนนะแม่เนาะ
เดี๋ยว เอาไหม
แต่เสื้อป้าป๋านี่สวยมากเสื้อสวยอีหลี
ครับครับ
โบไปลูกไป
ไปไปไป
มีสีพ่อพ่อ
มี มีสีสีสีฟ้าสีเหลืองสีเทาสีขาว
คนอยากได้สีเท่านี้สีน้ำเจ้านี่มีใส่ข่อยบ่
มีก็ต้องทำเอฟซีอะไรส่วนบ้านอันนี้ไอ้รถเจ้าไอ้ส่วนเพื่อจะถามสื่ออะไรหนึ่ง
เพิ่นได้เสื้อพี่น้อง เสื้อสวยสวย
เออเดี๋ยวเราจะเฮ็ดเดี๋ยวเรามาขายเราบอกเขาเฮ็ด
คอยฟรีเด้อคอยบ่ซื้อเด้อ
เอาน้ำมากินหน่อย
เสื้อป้าปานี่
เสื้อดีเด้ผ้าดีเด้
เอาน้ำมาหน่อย
แม่นบ่พอใส่มันจับบ่เนี่ย
จับดิก็ได้อยู่เด้
เออบางมันใส่สบายเนาะ
มันก็ได้อยู่นะ
เลิศ
น้ำเย็นมาเลย
พูดข้างหลังก็มีอีกเด้อพี่น้องสกีต้อมน้อยร้อยล้านข้างหลังเพิ่นคัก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 เจียวอีหลีป้าปานี่ เมื่อวานข่อยรถเจ้าไปเลิกอยู่พอเจ้าไปยัง
ครับพี่บอ
บอกนึกว่าไปหา ผู้สาว
ครับพี่น้องก็ยังลองขี่เลย นี่ต้องต้องลงคลิปนี่ ผู้สาว
เอาบ่เด้เมื่อวานนี่เด้
กับหมู่บ้านนี่นะ
บ่ ก็ว่าเห็นรถแดงๆตีไฟใส่กันอยู่แซ่บบ่แม่น้ำเปล่า คิวจะบ่คิวแล้วบ่มีคิวอีแม่บ่มีคิว
กินหยังกระแซบอยู่บ้านเจ้าของจะมันกินหอดบ้าน
จ้า จะมากินรอกินข้าวนะคะพี่น้อง เดี๋ยวจะมากินข้าวด้วยกันนะคะ
อยู่นี่นี่ดิไม่ใช่หนังนี่
จากแม่ต้อมนะคะพี่น้อง
ไป
ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณแม่
มันอยู่มันอยู่มันอยู่บ้านสวนไหม
แม่ต้อมนะบ้านแม่ยุ่ยนะคะ อันแม่จะน้ำพัตะเลวันบ่นี่
อ๋อ
จ้า
ตั้งไว้ให้เขากินก็ได้
โอเคพี่น้องมาคุยลาบกันเด้อพี่น้องมานี่
ตั้งไว้ให้เขากินคนที่
กินข้าวเสร็จก็
มาอยู่เฮียนอยู่ซ่าน
มาผูกแขนนะคะแม่ต้อมเพิ่นผูกแขนเ
พอน้ำลูกน้ำเต่า
ไปกันให้ครับกันให้เนี่ย
อิ้นขวัญ
เออมาอยู่น้ำลูกน้ำเต่ามาอยู่น้ำจับของมาอยู่น้ำเหนือน้ำตัวเด้อบาดให้ช่วงให้เศร้าเด้
ให้นะคะ นายอำเภอมื้อนี้แม่
อำเภอไหม
ออย่าเจ็บอย่าไข้
รัก
ทำนิ่งนะหนู
อยู่ดีมีแห
ปูแกนเอารัดไหมครับพี่น้อง
้งหาความสุขความเจริญบานหาเงินหาทองให้มันมานบานนี้
นี่มันยิ่งพอ ไม่มีอยู่สีกันอีกอยู่
ปีใหม่ปีใหญ่เขามาขอให้อยู่ดีมีแห้ง
แต่ยังไง คนพอดีกับก็ให้ออก
เอาไว้ดิเอาบ้อนบ้อน
แต่คนดี
ผูกแล้วบ่
มา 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 นั่นมา
ปูแกนเอารัดไหม
ปลัดปลัดบ้านไหม
ปูแกนเอารัดไหมครับอันคุณนายรัดไหม
ประหลัดไป
ปลัดบ้านไหม
อันนี้คุณนายประหลัด
ให้คนนี้ให้คนนี้ให้คนนี้ดีกับใจดีกับใจ
คุณนายรัดไหม
โอ้ยเบิ้ง
แม่แขนมาได้ขวัญเอ้ยขวัญอยู่โรงพยาบาล ยาสูกับมาอยู่เฮียนอยู่ซ่านน้ำพอน้ำแม่น้ำลูกน้ำเต่าน้ำเหนือน้ำขิงเลยหล่าเด้อ น้ำมาหากินบาทนี่อย่าสิไปอยู่โรงพยาบาลสวงให้เศร้า หาเงินหาทองมันหมานอย่าสิไปบาทโรงพยาบาลเศร้า
สาธุ
หาเงินหา
จ้า
ค่
ทองพากันหาเงินหาทองบาทนี้
ะ
เอาง่ายอยู่
อืม
เอาอยู่นั่นน่ะ
มาผูกกัน
เอาคือเด้งสันอุ้ย
เออแม่อยู่ มันสิเทไก่เขาแต่แม่
รถแตกเด้
ให้คนนี้ให้คนนี้
เอาสักกูก่อนเรื่องหมดเอาสัก
พอ
ดีกับใจดีกับใจ
ขอสอเช็คคิวไว้อีแม่เนี่ย
อีหล่ะ อยู่ดีมีแห้งเด้อบานเด้อมาอยู่เฮียนอยู่ซ่านน้ำแม่น้ำพอน้ำเหนือน้ำขิงเด้ออีหล่ะให้สวงให้เศร้าตาบาดลม
อืม
แม่หน้าสดจังเลยอ่ะ
อยู่ในโลกห่างห่างกับขอให้มาอยู่เฮียนอยู่ซ่านเด้ออีหล่ะให้สวงให้เศร้า
สวยตลอด
ความสุขความเจริญเด้อบานเด้อปีใหม่เข้ามาแล้วก็ขอให้
ว่าบอกผู้มากดอกขนาดหน้าสด
ผูกกับขวัญแม่อันนี้
หาเงินหาทองให้มันมา
โอ้ยังก็ได้ผูกดอก
อยากผูก
เขาไม่แอดนี่
มีเงินผูกแขนในแม่
อันพี่เข้าไปปะนี่
อ๋อนั่งกูมาน้ำหมู
แอบเล่าผมที่เดียว
นั่งอะไรไหม น้ำตาลหัวน้ำหมู
เออน้ำตาล
น้ำตาลหายคนนี้หายคนนี้หายคนนี
ลืม
น้ำตาลนั่น
มุ้ยเขาแม่ลูกเจ้าไป
้ดีกับใจดีกับใจดีกับใจ
ไม่หมออันหมอให้ น้ำตาลไออยู่
ปีใหม่มากก็ขอให้
พี่นะคะ
เอาบ้านมา
อยู่ดีมีแห้งควบเจริญ
น้ำตาลจากตัวต่ออีก
โอ้
เออขวัญเด้อขวัญอยู่โรงพยาบาลยาสูก็มาอยู่เฮียนอยู่ซ่านน้ำแม่น้ำพอน้ำเสือน้ำขิงจากของได้อีหล ให้ช่วงให้เศร้าบาดให้อยู่ดีมีแห้งมีแต่ความสุขความเจริญเจริญ
เออเดี๋ยวนุชซี่เดี๋ยวให้นุชซี่น้ำแน่เด้อบัดนี้
จ้า
ฝากเนี่ยเย้า
หลงแขนมอนอผู้ดี
แม่ตอนเสียอยู่แม่
หายกันนี้หายกันนี้หายกันนี้ดีกระใจดีกระใจ
ต่อไป
หนูไปเอาฝ่ายมาต่อยนนท์นะลูก
ผูกแขนเด้อเอ
อายาวอายาว้
ยควรอยู่โรงพยาบาล มันอยู่เฮียนอยู่ซ่านเลยล่ะน้ำเหนือน้ำทิ้งอยู่ดีมีแห้งมีแต่
แม่นจำลิบบ่เนี่ยบ่มีหอดปม
บ่มีหอด
ความสุขความเจริญ
อะไร
มันหายใจออกบ่บุ
นะบาดเด้อ
บ่มีหอดสนสิมัด
ลองให้เศร้าตาบาดอยู่ดีมีแห้
มันหายใจออกบ่ล่ะติ จ้
ง
ขอบคุณค่ะ
าทุ ที่แม่เลี้ยโตนเลี้ยโตนแท้
แม่มันยานแล้วนี่
เหลือตัว
การไม่ได้ผูกแจกไม่หรอ
ไปด้วยกันนะแม่
โอ้อันนี้ผูกเสื้อแรกผูกเสื้อต่อไปสิได้สามี
เงอ
จ้าโอ๊ยแม่ว่าเอาค่าดองนะแม่เอ้ยเนาะ
เรียกเอาไผนอกก็หลายคนเนี่ย
เอ้ยปีใหม่เขามา
จะเรียกเอาไผนอก
ผูกแขนแม่ก่อน
จะบาอุบลจะบาอำนาจละ
มันหมานนะปีใหม่เขามา
แม่ไปเข้าห้องน้ำไปลูกไป
จ้า เอาสายมาสิผูกแขนแม่
ห้องให้ได้มัน
จ้า
อยู่ดีไม่แห้ง
จ้า จ้า
เข้าห้องน้ำก่อน
สองคนหลอด
ไปเรียนเร็ว
อ๋อก็อย่างเร็วเดี๋ยวคนนี้ล่ะ
โอเคค่ะพี่น้อง โอเคแม่ต้อมเพิ่นผูกฝ่ายผูกแขนให้นะคะเอิ้นขวัญเอิ้นหยังเลยบ่แล้วใส่โซ่ไก่เศร้านะคะ
หุ่มบ่ล่ะนวดใส่เบิ่ง หุ่มแขนบ่
เกือบเกือบบ่ล้มเกือบบ่บุ้มแขน
ตัวเล็ก
เออโอเคค่ะพี่น้องบ้านพักแล้วนะคะหลังจากกลับจากบ้านแม่ยุ้ยนะคะอ่าไปกินข้าวบ้านแม่ยุ้ยแล้วค่ะแม่ต้อมเพิ่นผูกแขนให้เอิ้นขวัญทุกคนเลยนะคะตอนนี้ก็ ถือว่าแล้วแล้วพี่น้องกินข้าวอีหยังแล้วเบิดแล้วนะคะก็กลับบ้านพักผ่อนนะคะเดี๋ยวหนูก็จะออกไปเลิกแน่อีกจักหน่อยนะคะไปทำธุระต่อนะคะตอนนี้ตัวเล็กจะอยู่นี่ค่ะพี่น้องนอนพักกันกินข้าวอิ่มแล้วก็ สิพักผ่อนจักสามสิบนาทีก็ยังสิออกไปเลิกต่อนะคะคลิปนี้น้องจ๋าฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พวกเราทุกคนเหมือนเดิมนะคะฝากเป็นกำลังใจที่งานแสงทองฟินแลนด์ทุกคนด้วยนะคะหักหน่อยแต่หักด้วยโดดค่ะพี่น้องเดี๋ยวมือหน้านุชสิมาถ่ายคลิปให้เบิ่งใหม่นะคะวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะขอบคุณและสวัสดีค่ะ